น้อมจิต อธิษฐาน ทั่วสวรรค์เบื้องบน ทั่วแผ่นดินเบื้องล่าง ทั่วท้องฟ้ามหาสมุทร ทั่วจักรวาล ทั่วเอกภพ ทั้ง16ชั้นฟ้า ทั่วถึง15ชั้นดิน ทั่วภูเขาเหล่ากา ทั่วแดนมหานที ทั่วแม่น้ำทุกสายที่ไหลเวียนในโลก ทั่วป่าเขาลำเนาไพร ทั่วโลกมนุษย์ ทั่วโลกในแดนโลกทิพย์ ทั่วถึงผู้มีจิตภายในพ้นทุกข์ภัยพิบัติ ถึงเทพธรรมบาลผู้คุ้มครองในโลกมนุษย์ ทั่วถึงทั้งเทพธรรมบาลผู้ปกป้องชั้นสวรรค์วิมานเมฆ ทั่วถึงแผ่ขยายทุกชั้นบาดาล ทุกๆสรรพสิ่งในโลกมหาเอกภพนี้ ทุกๆสรรพสิ่งในสากลมหาจักรวาลนี้ น้อมจิตระลึกถึงพระพุทธองค์ผู้ทรงธรรมที่เปิดทางให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ เป็นผู้เปิดแสงยานุภาพให้สว่างไสวที่เป็นประธานใหญ่ในโลกจักรวาลนี้ ลูกกราบนอบน้อมจิตอย่างลึกสุดใจ ยิ่งระลึกถึงพระคุณมหาธิคุณ ทุกๆมหาเทพ คุณอนันต์ ทุกๆมหาเทพผู้ดูแลเมตตาดวงจิตทุกๆดวงจิตให้ข้ามพ้นทุกข์ ทุกๆพระองค์ทั่วทวีปทั่วแดนสวรรค์ น้อมระลึกถึงจิตเทพมนุษย์ในพื้นโลก น้อมระลึกถึงเทพธรรมบาล ผู้ดูแลปกป้องคุ้มครองดั่งเกาะแก้ว เกาะเพชร เป็นแสงรัศมีชาติที่ตกผลึกดั่งอัญมณีที่ล้ำค่ากลางดวงฤทัยของลูกขณะนี้ ลูกก้มกราบแนบจิตระลึกคุณอนันต์ต่อพระพุทธองค์ทุกๆพระองค์ ต่อพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ต่อพระสยามเทวาธิราชที่คุ้มครองแผ่นดินไทย ให้ปลอดภัยตลอดกาล น้อมก้มกราบคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณมหาศาลสูงส่งไว้เหนือหัวของลูกนี้ตลอดเวลา ที่ได้ก่อกำเนิดลูกมาในพื้นโลกมนุษย์ในชาตินี้และทุกๆชาติ ลูกน้อมจิตก้มกราบพระบรมครูผู้สอนสั่ง บรมครูบาอาจารย์ทุกๆครูบาอาจารย์ ที่ให้วิชาความรู้เรียนรู้ ทุกวิชาอาชีพฝึกฝน ทดสอบทุกๆเลขศาสตร์ ศึกษาให้จิตเข้าถึงทุกๆโหราศาสตร์ เข้าใจในตำราของดาราศาสตร์ น้อมระลึกขอบพระคุณครูบาอาจารย์ ที่ชี้ทางสว่างไสวยืนหยัด ทุกๆคำสอนให้มั่นใจมั่นคงแข็งแกร่งทุกๆวลีทองคำ ให้ลูกได้มีความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด ให้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนที่ใช้ได้จริง ลงมือปฏิบัติได้จริง และสัมผัสได้เข้าถึงอย่างแท้จริง ทุกๆยุทธศาสตร์ได้ทดสอบทุกๆวิชาอาชีพ และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีความสามารถแก้ไขปรับปรุงตามสถานการณ์ได้ รอดพ้นทุกๆภัยอันตรายได้ สามารถนำคำสอนต่อชี้ทางให้ผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งเข้าถึง เป็นอานิสงส์ในผลบุญกุศล ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา ค้นคว้าฝึกฝนยืนหยัด อดทนต่ออุตสาหะ ปฏิบัติปฏิวัติจิตใจตนเองให้สำเร็จ ให้ชำนาญการทุกๆภาคแขนง ให้รับรู้ว่า ทุกๆสิ่งที่บรรลุได้ รับรู้ได้ คือจิตใจภายในต้องแข็งแกร่ง ประดุจดังหินผา ประดุจดังเพชรแท้ ที่ยังลึกเข้าถึงแก่นแท้ของจิตภายในได้อย่างลึกซึ้ง อดทนต่อความยากลำบากได้ อดทนต่อแรงกดดันที่พบเจอได้ ยืนหยัดต่อสู้ทุกๆอุปสรรคได้ อดทนต่อคำเสียดสีว่าร้ายได้ วางใจลงให้เป็น เย็นใจลงให้ได้ สงบกายใจให้เข้าถึงทุกๆสภาวะ ทุกๆสิ่งแวดล้อมภายนอกได้ ยิ่งเข้าถึงในเหตุ ยิ่งเข้าใจในผล ว่าเป็นเช่นนี้เอง เป็นธรรมดาของโลก ของจิตใจผู้คน ภายนอกไม่สามารถควบคุมได้ แต่จิตใจภายในสามารถควบคุมเข้าถึงได้ทุกๆคำสอน มีชีวิตเกิดใหม่ในร่างเดิมเสมอ เมื่อสะดุ้งตื่นรู้นั่นคือการเกิดใหม่ เข้าใจในสภาวะแปรเปลี่ยนทุกๆสรรพสิ่ง หมุนเวียนไม่มีวันหยุดดังลมหายใจเข้า และออก ดั่งเส้นเลือดใหญ่ที่หมุนเวียนตลอดที่มีชีวิตในโลกมนุษย์ ทุกๆการก้าวเดิน แต่ก้าวให้มีสติ เพื่อเกิดปัญญา คิด พูด ลงมือทำ ให้รับรู้ทุกๆบททดสอบของสวรรค์ เอาชนะทุกๆวิชาอาชีพ ทุกๆข้อสอบที่มีผลแม่นยำเสมอ เข้าถึงสภาวะของจิตภายใน เข้าถึงอารมณ์สัมผัสทั้งปวง เมื่อวางใจในผลของจิตที่ลงมือทำ ความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ก็บังเกิดผลดีติดตามดั่งเงาตามตัว ผลลัพธ์ของความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ยิ่งบังเกิดผลขึ้นตามใจสั่งมาในแรงปรารถนาของตน ลูกน้อมจิตก้มกราบทุกคำอธิษฐาน ทุกๆคำร้องขอต่อดวงตาสวรรค์ ที่เมตตากรุณาเป็นผู้ให้แท้จริง ที่ยุติธรรมเที่ยงตรงดั่งพระอาทิตย์กลางหัวใจ ที่เที่ยงธรรมในพื้นโลก ลูกน้อมจิตก้มกราบ ผู้มีบุญญาธิการ นอบน้อมจิตกราบผู้ให้พุทธานุภาพ ผู้เป็นดั่งดวงตาสวรรค์ ได้โปรดเปิดทางให้ได้รับคำตอบโดยง่ายดาย รวดเร็วว่องไวดั่งสายฟ้าแลบจัดสรร รำเรียงส่งมาทุกๆช่องทางไวแสง ได้รับความโชคดีทุกๆทิศทาง ได้รับความเป็นสิริมงคลชัย ได้รับข่าวที่ประเสริฐ ได้รับโอกาสที่ดีเลิศ ได้รับมิตรภาพทั่วทวีป ได้รับเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ได้รับการงานสัมมาอาชีพที่มั่นคง ได้รับสมบัติอริยทรัพย์ทั้งภายใน ได้รับสมบัติอสังหาริมทรัพย์ทั้งภายนอก ปัจจัยสี่เติมเต็มให้สมบูรณ์ ขอให้สิ่งที่ลูกปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนี้ จงปรากฏให้ลูกบรรลุผลทุกๆประการด้วยเถิด สาธุ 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 ให้บังเกิดเป็นผลสำเร็จพลันทันใจ ให้บังเกิดเป็นผลสำเร็จพลันทันที ให้บังเกิดเป็นผลสำเร็จพลันเดี๋ยวนี้ ให้ได้รับผลมหาสมบัติ มหาปัญญา มหาสติ มหาบุญวาสนา คู่ควรเหมาะสมเหนือกาลเวลา บังเกิดผลขณะนี้มหาศาล ยิ่งไวกว่าแสงในวินาทีนี้ด้วยเถิด วลีทองคำฝังเพชรเปิดจักรวาล ยิ่งเข้าถึงจิตที่ตกผลึกแก่นแท้ ยิ่งเข้าถึงจิตภายใน ยิ่งแผ่ขยาย ยิ่งมีอานุภาพได้รับเรียบร้อยแล้ว ทุกๆขณะจิต ทุกๆวาระจิต พิชิตชัยชนะจิตใจตนเองเท่านั้น ทุกๆบทคำสอนที่ล้ำค่าคือจิตใจ ดังพิชิตชัยชนะทั่วจักรวาลแท้จริง หนักแน่นดั่งแก้วผลึก แข็งแกร่งดั่งแก้วเกาะเพชร เกรียงไกรดั่งนักรบสมรภูมิ พิชิตชัยชนะด้วยจิตที่แกร่ง มีแสงยานุภาพนานับประการอย่างแท้จริงในเอกภพจิตเหนือกาลเวลา หนึ่งในคำอธิษฐานจิตให้เข้าถึง ทุกๆวลีทองคำฝังเพชร ยิ่งเปิดโลก ยิ่งเปิดจักรวาล ยิ่งเปิดจิตภายในได้สำเร็จ ยิ่งสร้างสมในขุมคลังพลังจิตภายใน ยิ่งเข้าถึงแก่นแท้ชนะใจตนเอง ยิ่งเจิดจรัสสว่างไสวทั่วเอกภพ ยิ่งได้รับพรจากดวงตาสวรรค์ ยิ่งเปิดวาจาประกาศสิทธิ์ของตนเอง ยิ่งได้รับรู้เข้าถึงการสะดุ้งตื่นรู้ ของจิตใจภายในแก่นแท้ตนเอง พิชิตชัยชนะทั้งพรแสวง ยิ่งได้รับทุกๆพรสวรรค์ทั้งปวง อย่างจริงแท้แน่นอนทุกประการ คือวาจาศักดิ์สิทธิ์ เกิดผลตามส่งทันที เมื่อเกิดความเชื่อศรัทธาที่บริสุทธิ์ ทุกๆประการล้วนเป็นวาจาทองคำฝังเพชรในทุกๆวาระจิตภายในแท้จริง ทันทีไวกว่าแสงทันตาเห็นจับต้องได้ ทุกๆสรรพสิ่งสมบูรณ์บริบูรณ์ดั่งใจ